สวัสดีค่ะ Sanook Cook สนุกคิดวันนี้นะคะ ฟินมีเรื่องราวดีๆ สนุกสนุกเปรี้ยวจี๊ดมาฝากกันค่ะ ต้อนรับเทศกาลแห่งความสุขค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ น้องๆสามารถเรียนรู้ผ่านการทำอาหารอย่างสนุกและปลอดภัยที่สำคัญสามารถคิดได้ทำได้เรียนรู้ลงมือทำอย่างมืออาชีพไปกับพี่เชฟฟินค่ะ วันนี้นะคะเรามีเจ้าเชฟตัวน้อยมาร่วมสนุกกับเรานะคะ ขอเชิญน้องปอและน้องกันค่ะ
สาวน้อยน่ารักค่ะ Sanook Cook สนุกคิด เย้
Sanook Cook สนุกคิด เย้กันพร้อมแล้วครับ
สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ะ
ับ
ะ มาดูนี่เร็ว น้องกันกับน้องปอ จากสิ่งที่เห็นตรงหน้านี้เด็กๆคิดว่าวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรกันคะ
มะนาวกับเลมอนครับ
มะนาวกับเลมอนค่ะ
ปิ้งปองถูกต้องว่าแต่ตัวไหนเป็นมะนาวตัวไหนเป็นเลมอนไหนแยกออกไหม
อันนี้เลมอนครับ
อันนี้มะนาวค่ะ
ถูกต้องค่ะ แล้วเจ้ามะนาวกับเลมอนเนี่ยปกติเราใช้ทำอะไรบ้างนะ
ทำอาหารค่ะ
ทำอาหารน้องกันว่าไง
ทำเครื่องดื่มครับ
เก่งมากเลยแต่รู้ไหมคะว่านอกจากจะนำมะนาวกับเลมอนเนี่ยมาทำอาหารและเครื่องดื่มแล้วเนี่ยยังใช้ทำอย่างอื่นได้ด้วย
มันทำอะไรได้อีกเหรอครับเชฟ
มันให้พลังงานค่ะเด็กๆสงสัยไหมว่ามันจะให้พลังงานได้ยังไงเจ้าผลไม้กลมๆลูกเล็กๆแบบนี้เนี่ย
สงสัยค่ะ
สงสัยใช่ไหมแค่อย่างนั้นนะคะวันนี้เราจะมาลองทดสอบกัน
เชฟจะชวนทำการทดลองวิทยาศาสตร์เหรอครับ
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำการทดลองพลังงานไฟฟ้ากันพร้อมยัง
เริ่มเลยครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วก็เริ่มกันเลย ของน้องกันเนี่ยให้เป็นเลมอนส่วนของน้องปอนะคะให้เป็นมะนาววันนี้นะเราจะใช้เหรียญนะคะจะเป็นเหรียญสลึงเหรียญบาทเหรียญ2บาทก็ได้นะคะเสียบลงไปในช่องที่เชฟทำรอยมีดไว้นะคะแล้วก็อีกฝั่งนึงเนี่ยให้เราใช้ตะปูนะคะแบบนี้จิ้มลงไปค่ะปึ๊บ ทำแบบนี้นะคะให้เหมือนกันก่อน4ลูกค่ะแต่ก่อนอื่นนี่มีอุปกรณ์ให้ด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เราจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ตัวน้อยกันค่ะวันนี้ เป็นยังไงคะ
ผมแปลงร่างได้เลยครับนี่
โอ้โหขนาดนั้นเลยทำอย่างที่เชฟบอกเลยปักเหรียญไปในมะนาวนะคะฝั่งหนึ่งเป็นเหรียญอีกฝั่งหนึ่งเป็นตะปูค่ะ เชฟก็ลุ้นเหมือนกันนะไม่รู้นะว่ามันจะออกมาเป็นยังไงให้พลังงานไฟฟ้าได้ไหมนะ
เสร็จแล้วค่ะ
ใช่ ได้แล้วก็เชฟมีสายไฟให้แบบนี้ค่ะเวลาเราเรียงนะคะเราก็เรียงสลับเส้นไปเลยค่ะฝั่งนี้นะคะเราจะใช้สีดำฝั่งนี้แบบนี้นะคะแล้วก็อีกฝั่งนึงเนี่ยเราจะใช้ด้านที่ไม่เหมือนกันเช่นถ้าเราเสียบด้านที่เป็นตะปูไว้แล้วสายอีกฝั่งนึงนะคะเราต้องหนีบด้านที่เป็นเหรียญค่ะใช่แล้วก็ทำสลับกันไปเลยแล้วนี้ ใช่นี่จับตรงนี้ค่ะตรงนี้มันจะมีตัวคลิปไว้อย่างนี้แล้วหนีบตรงนี้ได้ปุ๊บเหมือนคล้ายๆตัวหนีบค่ะใช่กดแล้วฝั่งนี้เราต้องต่อกับอะไรคะฝั่งนี้เป็นตะปู
เหรียญค่ะ
ถูกต้องค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เส้นสุดท้ายนะคะฝั่งขั้วสีดำและสีแดงนะคะเราจะนำมาหนีบหลอดไฟค่ะหลอดไฟที่เชฟเตรียมมาวันนี้นะคะก็จะมีสองขาแบบนี้เราก็ใช้สายสีแดงนะคะหนีบข้างนึงแล้วก็ใช้สายสีดำหนีบอีกข้างนึงค่ะเรามาดูกันว่าสิ่งมหัศจรรย์อะไรจะเกิดขึ้นค่ะเชฟจะให้สัญญาณนะคะ1 2 3แล้วหนีบพร้อมกันนะ1 2 3หนีบเลย โอ้เด็กๆเห็นอะไรไหมคะ
เห็นไฟแดงๆนิดนึงครับ
เห็นไฟสีส้มค่ะ แล้วก็เหลือง
เราต้องเล็งใช่ไหมเห็นชัดไหมคะเนี่ย
ไม่ชัดค่ะ
ไม่ชัดครับ
ไหนลองเล็งสิไม่ชัดใช่ไหมถ้าอย่างนั้นเชฟจะทำให้เห็นชัดขึ้น นี
โอ้ชัดเจนเลยค่รับ
ชัดขึ้นไหมคะ
ชัดขึ้นค่ะ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะว่าเลมอนกับมะนาวเนี่ยจะให้พลังงานไฟฟ้าจนถึงขั้นที่หลอดไฟจะติดได้เลยเป็นยังไงคะการทดลองนี้
สนุกมากเลยครับ
สนุกค่ะ
แล้วมันทำให้ไฟติดได้ยังไงล่ะครับเชฟ
ก็เพราะว่าในผลไม้ที่เป็นมะนาวและเลมอนนะคะเขาจะมีกรดชนิดหนึ่งสูงมากเรียกว่ากรดซีตริกค่ะซึ่งกรดซีตริกนะคะเขามีคุณสมบัติในการนำประจุไฟฟ้าหรือประจุไอออนนั่นเองค่ะประจุไอออนคืออะไรใครรู้บ้าง ไอออนไอออนเอ๊ะเคยได้ยินไหมไอออน
เคยได้ยินครับ
ได้ยินที่ไหนคะ
โรงเรียนครับ
ว่ามันเป็นยังไงครับ
มันเป็นตอนผมเรียนวิทยาศาสตร์แต่ผมจำไม่ได้แล้วครับ
ประจุไอออนนะคะก็คืออะตอมชนิดหนึ่งนั่นเองอะตอมนะคะก็จะมีเป็นอะตอมขั้วลบและขั้วบวกนะคะตอนนี้เริ่มคุ้นหรือยังขั้วลบขั้วบวกอะไรบ้างในชีวิตประจำวันที่มีขั้วลบและขั้วบวก
แบตเตอรี่ครับ
ใช่ค่ะเด็กๆในเมื่อมะนาวและเลมอนนะคะมีกรดซีตริกซึ่งมีคุณสมบัติในการนำไฟฟ้านะคะเรานำเหรียญนะคะมาเสียบลงไปในมะนาวและเลมอนเนี่ยมันก็จะให้คุณสมบัติเป็นขั้วบวกค่ะแล้วก็ตัวตะปูนะคะซึ่งเป็นเหล็กหรือโลหะเนี่ยเราจิ้มลงไปจะมีคุณสมบัติเป็นขั้วลบค่ะพอเรานำมาต่อกันแบบนี้นะคะมันก็จะเกิดวงจรไฟฟ้าที่เป็นมีขั้วบวกและขั้วลบนะคะทำให้หลอดไฟติดได้ค่ะ
แล้วถ้าเกิดผมเอาหลอดไฟจิ้มไปในเลมอนเลยได้ไหมครับ
ต้องทดลองดูนะคะดีไหมคะ
ลองค่ะ
ลองเลยค่ะ ติดไหมนะ ไหนต้องแอบส่อง
ของผมไม่ติดครับ
ไม่ติดแล้วของน้องปอล่ะคะ
ไม่ติดค่ะ
ไม่ติดนะคะแล้วเด็กๆคิดว่าทำไมเราเสียบหลอดไฟไปในลูกมะนาวและลูกเลมอนแล้วหลอดไฟถึงไม่ติดคะ
เพราะว่ามันไม่มีสายขั้วบวกกับขั้วลบครับ
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าเราขาดสิ่งนี้นี่เองนั่นก็คือสายไฟที่จะช่วยส่งผ่านพลังงานไฟฟ้าค่ะ
เชฟคะ ถ้าหนูเอาทดลองเนี้ย ไปใช้กับผลไม้อื่นจะได้ไหมอะคะ
ได้เหมือนกันค่ะแต่ก็ต้องเป็นผลไม้ที่มีกรดอะไรสูงเหมือนกัน
ซิตริกครับ
ใช่แล้วค่ะก็ต้องเป็นผลไม้ที่มีกรดซิตริกเหมือนกันนะคะสองอย่างนี้เนี่ยมีอะไรที่คล้ายคลึงกัน
รสชาติเปรี้ยวครับ
รสชาติเปรี้ยวฉะนั้นเนี่ยผลไม้ที่มีรสชาติเปรี้ยวนะคะก็มีความเป็นไปได้ที่จะมีกรดซิตริกสูงทำให้เกิดพลังงานไฟฟ้านั่นเองอย่างเช่นส้มแอปเปิ้ลมะเฟืองแล้วก็มันฝรั่งค่ะรู้แบบนี้แล้วนะคะทั้งน้องกันน้องปอแล้วก็น้องๆทางบ้านนะคะสามารถนำรายการผลไม้ที่เชฟบอกไปเมื่อตะกี้นะไปทำการทดลองทดสอบที่บ้านได้เพราะอุปกรณ์ที่เราใช้วันนี้หาซื้อไม่ยากเลยค่ะนอกจากนั้นนะคะผักผลไม้แต่ละชนิดเนี่ยให้พลังงานไฟฟ้าไม่เท่ากันฉะนั้นเนี่ยผลออกมาเป็นยังไงตัวไหนให้พลังงานไฟฟ้าหลอดไฟสว่างมากกว่าได้ผลยังไงบอกเชฟด้วยนะคะ
งั้นถ้าเกิดผมไปติดเกาะผมก็พกมะนาวไปด้วยได้เลยสิครับ
ต้องเอาไปกี่ผลเนี่ยถึงจะให้พลังงานไฟฟ้าเราได้เยอะๆพันพอไหม
น่าจะพอครับ
<laughs> แล้วน้องปอล่ะคะ
10 ลูกค่ะ
10 ลูก10 ลูกอาจจะได้หลอดไฟนิดนึงอะ นอกจากการให้พลังงานไฟฟ้าของมะนาวและเลมอนแล้วเนี่ยความมหัศจรรย์อีกหนึ่งอย่างของผลไม้สองชนิดนี้ก็คือการนำไป
ทำอาหารครับ
อาหารค่ะ
ถูกต้องค่ะงั้นเราไป Sanook Cook สนุกคิด
สนุก สนุกคิด
เย้ กันได้เลยเอาลูกไหนดีนะ
เอาอันนี้
ได้ยังได้ยังงั้นไปกันเลยเย้
เย้
โอ้โหทุกคนดูสิ
โอ้
คู่ของเราน่ารักไหมคะ
น่ารักมากเลยครับ
น่ารักค่ะ
เป็นเทศกาลแห่งความสุขแบบนี้นะก็เหมาะมากๆเลยที่เราจะใช้เลมอนแล้วก็มะนาวของเรานะคะในการทำเครื่องดื่มแล้วก็อาหารแสนอร่อยสำหรับงานปาร์ตี้ค่ะ แล้วเครื่องดื่มที่เชฟเลือกให้วันนี้นะคะก็คือน้ำมะนาวนั่นเองเย้ เหมาะกับงานปาร์ตี้มากๆเลยสำหรับอาหารนะคะก็คือคานาเป้ครีมซอสมะนาวค่ะ
คานาเป้คืออะไรเหรอคะ
คานาเป้นะคะก็คืออาหารที่เราทำออกมาเป็นคำเล็กๆนั่นเองนะคะจะมีหน้าตาหลากหลายสีสันหลากหลายรูปแบบเลยอย่างวันนี้นะคะเราจะมีการเฉลิมฉลองกันในครอบครัวนะคะเชฟก็เลยเลือกรายการอาหารจานนี้มาทำกันค่ะพร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วก็เริ่มกันเลยอย่างแรกนะคะเราจะทำน้ำมะนาวกันก่อนเชฟจะให้เด็กๆใช้มะนาวทั้งหมด2ลูกนะคะคั้นน้ำออกมาแต่วิธีคั้นน้ำมะนาวเนี่ยเขาจะมีเทคนิครู้ไหมคะก็คือเราจะต้องนวดมันก่อนนวดให้มะนาวนะคะออกน้ำเยอะๆนะคะเราจะได้คั้นได้ง่ายแล้วก็ได้น้ำมะนาวเยอะด้วยค่ะ วิธีการหั่นมะนาวนะเด็กๆ หั่นให้ง่ายนะคะ หั่นจากขั้วนะคะ หั่นลงไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่ให้ติดแกนนะคะ เวลาบีบก็จะบีบง่ายค่ะ
โอเคครับ
ถูกต้องค่ะ สไลด์ลงไปเลย ระวังนิ้วนะคะ เด็กๆคะถึงแม้ว่ามีดที่เชฟเตรียมให้วันนี้เนี่ยจะเป็นมีดสำหรับเด็กนะคะ แต่เราก็ต้องคอยระวังอยู่ดีนะคะ มีสมาธิเวลาหั่นอาหารนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายจากมีดบาดมือได้ค่ะ และสำหรับน้องๆทางบ้านนะคะ ที่ไม่มีมีดสำหรับเด็กแบบนี้เนี่ยเราใช้มีดที่บ้านนะคะ เป็นมีดของจริงต้องคอยระวังมากๆค่ะ และต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ เพื่อป้องกันอันตรายจากการที่ถูกมีดบาดได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราบีบลงไปในถ้วยตวงนี้ค่ะ
บีบทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ เวลาบีบนะคะ เราไม่ต้องบีบแรงมากนะคะ เพราะว่าส่วนเปลือกของมะนาวเนี่ยเขาจะมีรสชาติที่ขมนะคะ เพราะน้ำมะนาวขมรสชาติจะอร่อยไหมเด็ก
ไม่อร่อยครับ
ไม่อร่อยค่ะ
ๆ
เชฟครับของน้องปอมีเมล็ดเข้าไปด้วย
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เราสามารถใช้ช้อนเนี่ยตักออกมาได้ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับ
ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใส่น้ำเชื่อมตามลงไปค่ะ ใส่หมดเลย ต่อไปเป็นน้ำสะอาดค่ะ เชฟเตรียมมาให้แล้วในกาจิ๋วของเรานี่เอง เทลงไปเลย พอมีรสเปรี้ยวอมหวานแล้ว ก็ต้องมีรสเค็มตัดนิดๆนะคะ ใช้เกลือ1หยิบมือนะคะ โรยตามลงไปได้เลย จากนั้นนะคะเราก็ใช้ช้อนนะคะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ เป็นยังไงคะน้องปอน้องกันการทำน้ำมะนาว
ง่ายมากเลยครับ
ง่ายมากค่ะ
เราไม่ต้องไปซื้อกินเลยนะ เราสามารถทำเองที่บ้านได้เลยเนาะ เดี๋ยวเราลองชิมดีกว่าว่ารสชาติน้ำมะนาวของเราเนี่ยจะเหมือนหรือต่างกับที่เราเคยซื้อกินยังไงบ้าง ชิมได้เลย
สดชื่น
สดชื่น
มี
มากเลย
ครับ
รสอะไรบ้าง
ค่ะ
มีรสหวานเค็ม
หวานแล้วก็เปรี้ยวค่ะ
กลมกล่อมมากนะคะ ต่อไปก็ถึงเวลาของการทำอาหารกัน วันนี้อาหารจานโปรดของเราก็คือ
คานาเป
คานาเป้ครีมซอสมะนาว
้ ครีมซอสมะนาวค่ะ
และวัตถุดิบของเราวันนี้นะคะก็คือ เลมอน1ผลและมะนาว2ผลนะคะ เดี๋ยวเราจะขูดผิวของเลมอนและมะนาวก่อน วันนี้เชฟเตรียมอุปกรณ์อันนี้ให้ ก็คือที่ขูดผิวมะนาวและเลมอนนั่นเอง วิธีการแบบง่ายๆนะคะ เราจะวางที่ขูดลงไปแล้วเราก็ใช้เลมอนหรือมะนาวนะคะ ขูดแบบนี้ค่ะ แต่เราจะไม่ขูดมั่วซั่วนะ ไม่งั้นเราจะไม่รู้ว่าเราขูดตรงไหนไปแล้วบ้าง เราขูดมุมนี้เราก็หมุนไปเรื่อยๆและที่สำคัญนะคะ เราจะขูดเฉพาะตรงที่เป็นผิวของเขานะคะ ตรงที่เป็นสีเขียวแล้วก็สีเหลืองนั่นเอง เราจะไม่ขูดไปตรงถึงสีขาวๆนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเด็ก
มันขมเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ ข้างในนะคะจะเป็นสีขาวนะ ตรงนี้จะขมไม่เหมาะกับการทำอาหารนะคะ ส่วนตัวที่หอมๆแล้วมีน้ำมัน oil ของมะนาวและเลมอนก็คือส่วนผิวที่มีสีนั่นเองค่ะ เริ่มขูดเลย ขูดลงไปแบบนี้นะคะ
เริ่มออกแล้ว
เวลาขูดแล้วได้กลิ่นไหมคะเด็ก
ได้กลิ่นค่ะ
ได้กลิ่นครับหอมมากเลยครับ
ๆ กลิ่นมันขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ เตะจมูกเลยนะ
เลมอนแค่นี้พอไหมครับ
พอแล้วค่ะ ต่อด้วยมะนาวได้เลยค่ะ
น้องปอ
มะนาวเราใช้ประมาณลูกครึ่งนะคะผิวของมะนาวลูกครึ่งค่ะ
ขูดได้เลย ครึ่งลูก ลูกครึ่งลูกครึ่ง
เป็นยังไงคะเด็กๆ
ผิวมันขม
อะไรให้ผิว เยอะกว่า
เลมอนครับ
เพราะว่าอะไรนะ
เพราะว่าเลมอนต้องขูดหลายรอบอันนี้ขูดรอบเดียวมันก็ออกละ
ผลใหญ่กว่าด้วยใช่ไหมคะ ก็จะให้ผิวที่เยอะกว่า
ครับ
แล้วก็อันไหนขูดง่าย อันไหนขูดยาก
ผมว่ามะนาวขูดง่ายกว่าครับ
เหรอคะ
ครับ
เชฟกลับคิดว่าเลมอนขูดง่ายกว่า เชฟรู้สึกว่ามะนาวนี่ต้องใช้แรงเยอะนะเนี่ย
ไหนน้องปอพี่ขอลองสิ
หนูว่าไม่ยากนะ
พี่ว่าไม่ยากเหมือนกัน
ประมาณนี้ค่ะ
ผิวมะนาวเวลาขูดออกมาเหมือนโนริสาหร่ายเลยครับ
แล้วครับโอ้สีเหมือนกันเลยใช่ไหมคะถ้าพร้อมแล้วก็คั้นน้ำได้เลย
หั่นกี่ลูกครับเชฟ
หั่นทั้งหมดเลยครับ
ได้ครับ
แล้วการบีบมะนาวแบบที่เราขูดเปลือกออกแล้วกับที่มีเปลือกอยู่ด้วยเนี่ยแบบไหนบีบง่ายหรือยากกว่ากันคะ
ง่ายนิดนึงค่ะ
ง่ายกว่าเนอะเพราะว่า
ใช่
เขาจะมีลักษณะที่นิ่มขึ้นนะคะผิวมันก็จะบางลงนะคะทำให้บีบง่ายขึ้นค่ะ
อย่าบีบแรงนะเดี๋ยวมันขม
ได้ค่ะ
โอ้โหน้องปอเชฟว่านะน้ำมะนาวของน้องปอเนี่ยไม่ต้องใส่เกลือเลยนะ <laughs> เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่ามันเปรี้ยวอยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องใส่เกลือ
ไม่ใช่เกลือมันเค็ม
เกลือ
อ้าวเกลือมันเค็ม
มันจะเค็มจากอะไรนะ
ผิดมุกเค็มจากมือ
<laughs> ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะมาแยกไข่แดงไข่ขาวกันค่ะวิธีการนะดูเชฟก่อนนะป๊อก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  เราจะใช้เปลือกไข่นะคะแกะออกมาแล้วก็เทจากซ้ายไปขวาโดยที่ไม่ให้ไข่แดงแตกนะคะแบบนี้เลยปุ๊บ เทไปเทมานะคะให้ไข่ขาวไหล
แล้วถ้าเกิดไข่แดงแตกก็ใส่ใหม่ใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรก็ใช้ช้อนตักออกแค่นั้นเองค่ะ
แกะ แกะ โอ้ พี่กันแยกก่อนเลย
แล้วก็เอาไข่แดงใส่ตรงนั้นไปเลยพอแล้วพอแล้วแตกแล้วแตกแล้วไข่แดงหมดแล้วใช่ เก่งมากค่ะ
คนคนคน
เด็กๆค่ะมาดูที่โต๊ะเชฟกันดีกว่าว่าวิธีการตีไข่แดงให้ขึ้นฟูเนี่ยทำยังไงมาดูเร็ว
ครับ
เชฟจะใส่ไข่แดงที่เราคัดออกมาจากไข่ขาวลงไปก่อน จากนั้นนะคะให้ใส่น้ำตาลตามลงไปค่ะ เราจะตีส่วนผสมนี้นะคะให้ขึ้นฟูค่ะเวลาฟูแล้วเนี่ยวิธีการดูคือเดี๋ยวเชฟจะบอกให้เด็กๆคอยสังเกต
ว้าว
คล้ายๆไข่ต้มเลย
ไข่แห้งๆ
เวลาที่เขาขึ้นฟูเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอ่อนค่ะ
ตอนนี้เริ่มเป็นแล้วครับ
เริ่มอ่อนแล้วค่ะแล้วก็เร็วๆ
ค่ะ เด็กๆว่าถ้าเราไม่มีเครื่องตีไข่แบบนี้ใช้มือตีได้ไหม
ไม่ได้ค่ะใช้ช้อน
ใช้หมายถึงว่าใช้มือแล้วใช้อุปกรณ์ใช้ส้อมก็ได้เหมือนกันนะคะใครไม่มีเครื่องแบบนี้นะคะไม่ต้องกังวลนะคะเราสามารถใช้แรงมือของเราเนี่ยตีให้ขึ้นฟูได้ค่ะ เป็นยังไงคะหน้าตาก่อนต
สีเหลืองอ่อนๆมาก
ี
อ่อนๆครับ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เวลาเรายกเครื่องขึ้นมานะคะจะต้องมีการพับซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างนี้ค่ะแสดงว่าไข่ขึ้นฟูดีแล้วค่ะต่อไปนะคะเราจะใส่เกลือลงไปค่ะ แล้วก็ตีให้เข้ากันนะคะพอเกลือได้ที่แล้วนะคะเราจะค่อยๆใส่น้ำเลมอนและน้ำมะนาวที่เราเตรียมไว้ตามลงไปเวลาใส่ของเหลวไปข้างในไข่เนี่ยเราจะไม่ใส่พรวดทีเดียวนะเราจะค่อยๆใส่เพื่อให้ส่วนผสมเนี่ยยังเกาะตัวเข้ากันได้ดีนะคะระหว่างที่เครื่องกำลังทำงานเราก็ค่อยๆใส่น้ำมันพืชนะคะเป็นเส้นตามลงไปค่ะเป็นยังไงคะก่อนใส่น้ำมันกับใส่น้ำมันหน้าตามันเปลี่ยนไปไหมคะ
มันด
เปลี่ยูนมากเลย
มันๆเลยครับ
หน้าตามันเหมือนอะไรเด็กๆพอเดาได้ไหมเนี่ยมันเหมือน
เหมือนครีมค่ะ
ครีมเหมือนอะไรนะเหมือนมายองเนสถูกต้องค่ะวิธีการทำมายองเนสนะคะก็คล้ายๆกับวิธีการทำน้ำสลัดครีมเนี่ยแหละค่ะ
มายเนส มันเริ่มเข้ากันแล้วค่ะ
ค่ะเท่านี้นะเราก็ทำสลัดครีมกินเองที่บ้านได้แล้วเป็นยังไงคะยากไหมเด็ก
ไม่ยากเลยครับ
ไม่ยากค่ะ
ๆขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือการใส่ผิวมะนาวและเลมอนลงไปนั่นเองไหน
เสร็จแล้วค่ะ
ใช่ค่ะจากนั้นนะคะก็ตีให้ทุกอย่างเข้ากัน
เรียบร้อยครับ
เท่านี้นะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กๆเวลาดูเชฟใช้นะเชฟไม่เคยใช้เกินเบอร์หนึ่งเลยถ้าเราเปิดแรงมากอะอะไรจะเกิดขึ้น
เลอะเลยครับ
กระเด็นค่ะ
ฉะนั้นต้องระวังนะคะเวลาใช้เครื่องตีไข่แบบนี้นะต่อไปก็ถึงคราวของเด็กๆในการทำครีมซอสมะนาวแล้วค่ะเริ่มเลย
เย้
โอ้
ว้าว
ว้าว เราตั้งเครื่องขึ้นเราตั้งเครื่องขึ้นใช่ยาวอย่างนั้นใช่อย่างนี้ดีกว่า
โอ้รู้สึกว่ามันสั่นน้อยกว่าเลย
ง่ายขึ้นใช่ค่ะ
เมื่อกี้กระเด็นกระแรงไป
เมื่อกี้นี่แบบตูมไปอย่างนี้เลยนะ
ใส่ให้หมดเลยดี
เฮลิคอปเตอ
ใส่หมดเลย
กว่า
ร์
ค่ะเป็นยังไงสนุกไหม
สนุกค่ะ
ต้องใช้ความร่วมมือกันของสองคนนะช่วยกันคนละไม้คนละมือก็มันก็ง่ายขึ้นนะคะ
มันเหมือนทำเค้กค่ะ
ประมาณนี้
โอ้
เรียกว่าก็ใกล้เคียงแล้วนะ ได้แล้วครีมซอสมะนาวของเรา
อร่อย
อร่อย
นี
คล้ายๆมายองเนสเลยครับ
่ ใช่ไหมคะแต่ว่ามีเปรี้ยว
แต่จะเปรี้ยว
แต่เปรี้ยวกว่า
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วมีหวานด้วยไหม
หวานค่ะ
แล้วกินไปแล้วรู้สึกว่ายังไง
สดชื่นครับ
สดชื่น
สดชื่นแต่เปรี้ยวปากมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาทำคานาเป้กันค่ะวันนี้นะคะจะเป็นคานาเป้กุ้งค่ะใส่เนื้อกุ้งที่หั่นเป็นเส้นๆแบบนี้ไว้ก่อนใส่ของตัวเองลงไปเลยใช่ตามด้วยไข่ค่ะไข่ต้มนะอันนี้ ไข่กุ้งแล้วก็ผักชีลาวอันนี้ผักชีลาวใส่ลงไปนิดนึงไม่ต้องหมดนะคะใส่ลงไปโรยๆเฉยๆปุ๊บปรุงรสด้วยพริกไทยนิดนึงนะแล้วก็ถึงตัวเอกของเราก็คือครีมซอสมะนาวนั่นเองใส่ลงไปแต่เราจะไม่ใส่ลงไปจนมันเหลวนะคะเพราะว่าถ้าส่วนผสมเขาเปียกไปหรือแฉะไปเนี่ยนะคะจะทำให้ตัวฐานคานาเป้ที่เป็นแครกเกอร์ของเราเนี่ยนิ่มก่อนที่เราจะเสิร์ฟกินนะคะแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน จากนั้นนะคะเราจะวางตัวไส้คานาเป้นะคะตกแต่งบนขนมปังกรอบหรือว่าแครกเกอร์นั่นเองค่ะถ้าบ้านใครไม่มีนะเราสามารถใช้เป็นขนมปังแผ่นแล้วเอาไปอบให้กรอบก็ได้นะคะ
เชฟคะสีเหลืองคืออะไรอะคะ
สีแดง
เป็นพริกหยวกสีแดงเป็นพริกหยวกเหลืองนะคะแล้วก็เป็นอันแดงๆที่เป็นแว่นๆนี้คืออะไรเอ่ยใครรู้บ้าง
มะเขือเทศค่ะ
ใช่ค่ะมะเขือเทศราชินีนะคะแล้วก็มีแตงกวาญี่ปุ่นสีม่วงๆนี่ใครรู้จักบ้างคะคืออะไรแรอะไรเอ่ย
ไม่รู้ค่ะ
Radish
radish ถูกต้องค่ะใช้ผักนะคะของตกแต่งสีที่มันตัดกันนะคะก็จะทำให้คานาเป้ของเราเนี่ยน่ากินมากขึ้นค่ะ
พริกหยวกเผ็ดไหมครับ
พริกหยวกไม่เผ็ดค่ะ
น่ากินไหมคะ
ของผมน่ากินไหมครับ
เอ๊ะใครบอกเชฟได้บ้างว่าคานาเป้ครีมซอสมะนาวและน้ำมะนาวที่เราทำในวันนี้เนี่ยมีสารอาหารอะไรบ้างคะ
วิตามินซีจากมะนาวครับ
ถูกต้องค่ะ น้องปอว่าไงคะ
โปรตีนค่ะ
ถูกต้องค่ะ แล้วผักล่ะผักที่เราใส่วันนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง
แตงกวาญี่ปุ่น
มะเขือเทศราชินีค่ะ
ใช่
radish ครับ
radish แล้วก็สีเหลืองสีแดงนี่อะไรนะ
พริกหยวกค่ะ
พริกหยวกค่ะ
พริกหยวกครับ
ผักพวกนี้นะคะก็จะมีวิตามินและเกลือแร่เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ตัวแครกเกอร์ข้างล่างเนี่ยเป็นสารอาหารประเภทไหนคะ
คาร์โบไฮเดรตเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ แล้ววันนี้นะเราก็ได้เรียนรู้กันเยอะแยะเลย เรียนเรื่องอะไรบ้างนะตั้งแต่ตอนแรกเลย
ทดลอง
ทดลองอะไรคะ
ไฟฟ้าครับ
มะนาวและเลมอนให้พลังงานไฟฟ้าได้ เพราะมันมีกรดอะไรนะ
กรดซิตริกครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ ก็ได้นำเอามะนาวและเลมอนมาทำอะไรบ้าง
คานาเป้ครับ
คานาเป้แล้วทำเป็นเครื่องดื่มได้ด้วยใช่ไหมคะน้องปออันนี้คือน้ำอะไรคะน้ำอะไร
น้ำมะนาว
น้ำมะนาวค่ะ แล้ววันนี้นะคะก่อนที่เราจะไปปาร์ตี้กันนะคะฟินก็ขออวยพรให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำอาหารกินกันอร่อยๆในครอบครัวด้วยค่ะสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
อ้าวพวกเราถึงเวลาแล้ว
เชียร์
อะเปรี้ยว อร่อยค่ะเชฟ
อร่อยมากเลยครับ
ชิ้นที่สองแล้วเนี่ยแสดงว่าอร่อยมาก